สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกัญญารัตน์บุรีนะคะ หรือหมอหญิงค่ะ เป็นแพทย์ประจำ BJ clinic เวชกรรมค่ะ ซึ่งทางคลินิกเราจะมีบริการเสริมจมูกและเสริมคางด้วยซิลิโคนนะคะ ซึ่งซิลิโคนที่ทางคลินิกใช้เป็นซิลิโคนเกรดทางการแพทย์สามารถใส่เข้าไปในร่างกายของคนไข้ได้ และสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตค่ะ ซึ่งรูปทรงที่จะใช้ก็คือขึ้นอยู่กับคุณหมอเป็นคนประเมิน และก็เลือกให้คนไข้นะคะ ตัวจมูกเองก็จะเป็นซิลิโคนที่สามารถนิ่มบิดได้ เพื่อใช้ลดการกระแทก ส่วนตัวซิลิโคนคางจะมีทั้งขาสั้นและขายาว ซึ่งการที่จะเลือกว่าใช้ขาสั้นขายาวต้องเป็นแพทย์เป็นคนประเมินนะคะ ให้เข้ากับตัวโครงสร้างของคนไข้ค่ะ ทุกเคสที่เข้ามารับบริการที่คลินิกจะได้ปรึกษาพูดคุยออกแบบรูปทรงร่วมกับแพทย์ทุกท่านนะคะ การเตรียมตัวก่อนรับการผ่าตัดนะคะ 1. ถ้าคนไข้ทานวิตามินหรืออาหารเสริม ก็แนะนำให้งดก่อนที่จะมาทำศัลยกรรมประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะคะ เพื่อลดอาการเลือดออกระหว่างผ่าตัดได้ค่ะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือว่ามีแพ้ยาอะไรก็คือแจ้งทางคลินิกว่ามีโรคประจำตัวหรือว่ายาอะไรที่ใช้อยู่ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BJ clinic ทุกช่องทางได้เลยค่ะ